ZTV.
ช่วงนี้น้องเอิร์ธ ปริชญ์พร้อมมาอัปเดตยนตรกรรมดีๆจาก Volvo กันแล้ว จะเป็นรุ่นอะไรนั้นตามเขาไปแซ่กันเลยค่ะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับต้องบอกว่าเรามาอยู่กับอีกหนึ่งรถนะครับที่เป็นรถไฟฟ้า 100% นะครับที่ต้องบอกว่าในบ้านเรานะตอนนี้นะครับมีรถไฟฟ้าขายหลายรุ่นจริงๆนะครับตั้งแต่รถ SUV crossover Sedan แล้วก็ Estate อะไรต่างๆเนี่ยมีให้เลือกมากมายเลยนะครับวันนี้เรามาดูรถรุ่นนี้กันครับกับเจ้า Volvo C40 Recharge ตัว Twin Motor นะครับต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยค่อนข้างจะน่าสนใจเลยไปดูกันเลยครับ ต้องเริ่มมาจากดีไซน์ด้านหน้าของเจ้า C40 กันก่อนเลยนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ Pixel Technology นะครับ ตัวท็อปสุดของ C40 แล้ว ในไฟหน้า 2 ตัวนี้นะครับ มี LED อยู่ 84 ตัวนะครับ แล้วก็สามารถปิดได้แต่ละตัวตามที่รถคิดเลยว่าควรจะปิดตอนไหนนะครับ เพื่อไม่ให้แยงคนขับที่กำลังขับมาจากฝั่งตรงข้ามนะครับ เวลาเปิดไฟสูงเนี่ยคุณก็ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะไปแยงหน้าเขานะครับ เพราะว่ารถใช้กล้องหน้ารถเนี่ยในการสแกนถนนด้านหน้านะครับ เพื่อทำให้การขับขี่ของคุณเนี่ยไม่ไปแยงตาใคร ที่เปลี่ยนอีกจุดหนึ่งเลยนะครับ ก็คือล้อลายใหม่นะครับ มาใน model year ปีนี้ อันนี้ดูสปอร์ตมากขึ้น แล้วก็ดูเฉียบคมมากขึ้นนะครับ คันนี้นะครับในปี model year 2024 นะครับได้มีการอัปเกรดแบตเตอรี่ให้ใหญ่ขึ้นนะครับจาก 78 กิโลวัตต์ชั่วโมงไปเป็น 82 กิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งทำให้การวิ่งเนี่ยวิ่งได้ไกลขึ้นกว่าเดิมพอสมควรเลย ระบบมอเตอร์ไฟฟ้าครับนี่มีช่องชาร์จนะครับ DC กับ AC ดีไซน์ด้านหลังของ C40 นะครับเน้นความเป็น coupe เนี่ยเห็นไหม เป็น coupe เลย ถ้าเป็น XC40 จะขึ้นมาถึงนี่แล้วค่อยลงนะครับ แล้วก็ให้สปอยเลอร์ด้านหลังนี้มานะครับ เพื่อเพิ่มความสปอร์ตให้กับ C40 ตัวนี้ แล้วก็มีสปอยเลอร์เล็กๆอยู่ด้านบน กระจกก็ค่อนข้างลาดเลยแหละนะครับเขาเลยไม่ได้ใส่ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมาให้ แต่ว่าก็ต้องลองดูนะครับว่าเวลาฝนตกเนี่ยมันจะบังวิสัยทัศน์ไหมนะครับ เวลาการขับขี่ C40 ตัวนี้อยู่ ขึ้นมาด้านในของเจ้า Volvo C40 นะครับ ต้องบอกว่ามันดีไซน์มาค่อนข้างจะดูดีเลยแหละ พอเวลาขึ้นรถมานะครับจะสังเกตได้ว่าปุ่ม Start เนี่ยหายไปแล้วนะครับขึ้นมาเนี่ยก็คือเหยียบเบรกแล้วรถก็จะ Start เลยนะครับ Wake up ขึ้นมาคล้ายๆกับ Tesla เลยนะครับก็แบบว่าให้ความเป็นรถไฟฟ้าหน่อย พูดถึงดีไซน์รวมๆเนี่ยต้องบอกว่ามันก็ยังเป็นดีไซน์แบบ Volvo เหมือนเดิมอยู่ ตั้งแต่ Facelift ครั้งล่าสุดใน XC40 แล้วก็ C40 นะครับจะเปลี่ยนมาใช้เป็นระบบปฏิบัติการ Android หมดแล้วนะครับซึ่งต้องบอกว่าใช้งานก็โอเคแหละ มี Google Map อะไรในรถมาให้เลยนะครับ หน้าคนขับนะครับเป็น Digital Driver Display แบบ Full เลยนะครับ ด้านขวาจะเป็นเกจวัด Power กับการชาร์จนะครับ และด้านซ้ายก็จะเป็นเกจวัดความเร็วนะครับ ตรงกลางก็จะเป็น Google Map เราสามารถเปิดแล้วก็ดูได้จากตรงนี้เลย ซึ่งต้องบอกว่าค่อนข้างดีเลยหนึ่งอย่างที่ผมไม่ชอบเกี่ยวกับ C40 เลยก็คือหลังคาด้านบนเนี่ยมันค่อนข้างจะร้อนเลย ด้วยความที่ C40 เนี่ยไม่สามารถปรับให้กระจกมันทึบขึ้นได้ หรือว่าไม่สามารถปิดกระจกได้เลยนะครับ ต้องไปลองติดฟิล์มหรือว่าซื้ออะไรมาติดกันดูนะครับ เดี๋ยวเราไปลองขับกันต่อครับ แน่นอนว่าสไตล์ของรถยุโรปอยู่แล้วนะครับ ที่มันจะต้องรู้สึกแน่น firm เลยครับ ความเร็วสูงเนี่ยค่อนข้างมั่นใจ C40 เนี่ยนะครับมีมอเตอร์ไฟฟ้าคู่นะครับ 406 แรงม้า 660 นิวตันเมตร ซึ่งต้องบอกว่าค่อนข้างแรงเลย นะครับ เวลาเหยียบอะไรต่างๆเนี่ยมาเร็วมากนะครับ ด้วยความที่เป็นระบบมอเตอร์ไฟฟ้า ระบบ safety ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างเยอะเลย เวลาเปิดโหมด Pilot Assist นะครับ กดปุ่มตัวนี้สามารถปรับได้ว่าจะเอาไกลจากคันด้านหน้าเท่าไหร่ นะครับระบบ Pilot Assist เนี่ยต้องบอกว่าน่าจะเป็นหนึ่งใน Adaptive Cruise Control ที่ดีที่สุดแล้วนะครับ ใครนะครับที่สนใจ The All New Volvo C40 Recharge ตัวนี้นะครับ สามารถไปชมที่โชว์รูมของ Volvo ทั่วประเทศเลยครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สามารถติดตามรายการของเราได้ผ่านช่องทางด้านล่างได้เลยครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ